สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก กลุ่มหอยขมรัตนะนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ จากฟาร์มเอกชัย หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีเลี้ยงหอยขมง่ายๆนะครับ สำหรับท่านที่ อยากเลี้ยงหอยขมไว้ดู นะครับไว้ขยายพันธุ์นะครับ สำหรับท่านที่สั่งสิบตัวห้าตัวนะครับหรือยี่สิบตัวนะครับสามารถเลี้ยงใน กระมังดำได้นะครับ ขนาดกระกระมังที่นำมาเลี้ยงนะครับก็ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เหมาะสมนะครับเพราะว่ากว้างใหญ่นะครับ เมื่อเรานำกระมังมาแล้วนะครับให้เรา เตรียมพืชน้ำนะครับไม่ว่าจอกแหนอะไรก็ได้นะครับแต่แต่ผมแนะนำให้เอาผักตบชวานะครับ เนื่องจากผักตบชวาจะมีรากที่ยาวลงไปพื้นนะครับ ประโยชน์ ของผักตบชวาสำหรับการเลี้ยงหอยขมนะครับ ก็คือ รากของผักตบชวาจะดูดซับสารอาหารนะครับ ที่เราให้หอยขมนะครับ ก็คืออาหารหมูนะครับ มันจะดูดซับ นะครับ ไว้ที่รากของผักตบนะครับ หอยก็จะไต่ขึ้นมาดูดกินตามรากผักตบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จากที่เลี้ยงมานะครับหอยเจริญเติบโตได้ดีนะครับอ้วนนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญสำหรับเลี้ยงหอยขมนะครับก็คือออกซิเจนนะครับ ทางฟาร์มก็ จะใช้นะครับออกซิเจนแบบชาร์จแบตนะครับ สายคู่นะครับ ที่นี่จะใช้ออกซิเจนนะครับหัวหนึ่งต่อกระมังหนึ่งนะครับ สมาชิกท่านใดสนใจ พันธุ์หอยขมนะครับ สามารถติดต่อมาได้ ศูนย์ หก สาม หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สาม นะครับ ศูนย์ หก สาม หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สาม นะครับ แอดไลน์มาได้หรือโทรมาได้เลยนะครับเอกชัย ฟาร์มหอยขมแหลกรัตนะครับ